สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินยังไง ชาแนล นะครับมื้อนี้มากี้เขาครับบรรยากาศฝนตกนะครับกี้เขากบอ้วนนะครับนะครับ นี่ครับเห็นพุงนะครับ <laughs> กินยังไงนะครับวันนี้ครับนี่ครับ นี่นะครับ กี้เขาใส่ไข่นะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ เอาล่ะเราต้องย่างเขากันนะครับนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ ขออนุญาตใส่มือครับกบอ้วนขออนุญาตใส่มือนะครับ นะครับ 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 นี่เขาใส่ไข่เด้อครับวันนี้ครับบรรยากาศฝนตกอยู่บ้านเด้อครับ นะครับ เด้อครับ หอมครับเป็นยังไงเด้อครับ มาเด้อครับพอดีมากินกับผมวันครับที่เขาใส่ไข่ครับ นี่นะครับไข่ครับนี่ครับ นะครับ ที่เขาใส่ไข่นะครับเรียงๆนะครับ นางพี่ก็ขออนุญาตใส่มือนะครับวันนี้ครับ <laughs> กินยังไงนะครับฝนตกแล้วครับบรรยากาศฝนตกครับ นะครับ หอมนะครับ นะครับ อ่าได้ครับนะครับ นี่ของเลี้ยงเลยครับ เอาเลยครับผมวันขอไป ขึ้นรถเลยนะมันดีนะ เอาแล้วครับเมื่อกี้เขาจะคล้ายกันเด้อครับผมหอมครับ นะครับขอผมวันขออยากใส่มือนะครับมื้อนี้ครับ นะครับ ที่เขากินครับตามภาษาบ้านเนาะบรรยากาศฝนตกเด้อครับ นะครับ เลี้ยงเลยครับ รู้จักครับผมแซ่บครับเอาลงวางเลยครับ ให้กินกับผมวันนะครับ นะครับ นี่นะครับ วันขออนุญาตใส่มือนะครับว่าต้องใส่มือนะครับนี่พอได้ครับนี่ครับมันก็สิงามนะครับ เดี๋ยวกินบรรยากาศฝนตกครับบ้านน้องครับยังมาแรงนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับที่เขากินครับเห็นบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ครับ โอ้นี่เหลียงงามนะครับนะครับ นะครับ ไป นะครับ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับเพราะว่าของเฮ็ดเองกินเองนะครับ <laughs> กินเองกินเองครับ นะครับ มาเลยครับมาเด้อครับเอาเคี่ยวกบวนครับกินง่ายๆครับกบวนกินง่ายๆสไตล์ชาแนลนะครับ นะครับ ก็ต้องบีบมันเขาลูกด้วยครับเพราะเขาอ้วนไม่ได้หนึ่ง นะครับ เลี้ยงเลยครับ นี่เบีย มาแล้วครับข้าวจี่เหลืองครับนี่เด้อครับ เห็นพุงกบวน นะครับ ไปนอนเด้อครับจ้างไปเลยครับจ้าง นะครับ มาได้อครับมาเด้อทุกคนครับ เลยอยากกินกับหน้ากบวนครับ จีได้ไข่ครับสูตรเด็ดของกบวนนะครับเราต้องหมักใส่อย่างหลายนะครับ ที่บ้านบรรยากาศฝนตกอะครับ ครับมาเด้อครับ อาจจะใส่มือนะครับเพราะว่าของเฮ็ดเองกินเองเลยครับ เลี้ยงนะครับอย่างเลี้ยงครับนะครับ เอาวะ นกกบของห้องนะครับต้องใส่บนนี้ตกด้วยมันนี่ ไข่เขาก็เลี้ยงเองเด้อครับไข่ไก่ปลอดสารพิษเด้อครับเพราะว่าเขาก็ใส่ลงไปนะครับไข่มีแต่ใส่ลงไปแล้วครับ บ่ได้ขึ้นยากนะครับ นะครับ ไข่เขาเยอะแยะบ่ต้องห่วงครับ ครับ เต็มที่เลยนะครับไข่ครับไข่เขาเลี้ยงเองนะครับไข่นะครับ เป็นซีเรียสนะครับเลี้ยงไข่ครับ ไข่เยอะครับ ครับลูก นะครับ นะครับ เด้อครับ นี่กับกวนและตัวอื่นทุกคนนะครับ นะครับ อืม สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ไม่แบบละ ลูกอ่ะ ไป มาเด้อครับพี่น้องของครับกินกับกวนครับ ครับน้องกินมาน้ำได้ครับวันนี้ครับ ครับบ่ ทานยัง ครับบ่
อืมแบบนี้
เนาะ
คือเฮ็ดโดน
บรรยากาศฝนดีเด้อครับบรรยากาศดีครับฝนตกครับ
อืม
เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้
ไหน
นี่ตรงนี้นะขาวๆคืออะไร นี่
ไข่ มันเป็นไข่
ไม่ใช่ขาวเหรอ
อืมไข่ขาว
เนาะ บรรยากาศฝนตกเด้อครับผมวันก็เลยเฮ็ดข้าวจี่กินนะครับมื้อนี้ครับ นะครับจี่กินนะครับสไตล์กบอ้วนครับ ผมว่าขอจบคลิปจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำนี้เด้อครับสวัสดีครับแต่อยากมาอยากกินกันมาน้ำกันนะครับ ผมวันที่ให้กินนะครับ สำนี้นะครับสวัสดีครับ